ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ อยู่กับผมช่องไดโนแดงนะครับตอนนี้ใครก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชม อ่ะแล้วก็วันนี้เราจะมาเล่น map ที่ชื่อว่า Door กันนะครับท่านผู้ชม map ประตูนะครับ ด้านหลังผมนี่ก็คือ map ประตูนั่นเองนะครับ แล้วนี่เขาจะมาทำอะไรกันเดี๋ยวห้องนี้นะครับ อ่ะแล้วก็ แน่นอนนะครับวันนี้ เราจะมา เล่นเกมนี้นะครับ เพราะไม่รู้เราจะเล่นเกมอะไรนะ อ่ะ เราไปต่อดีไปเล่นกับเพื่อนดีกว่า เล่นกับเพื่อนกันไป หาคนเล่นก่อนนะท่านผู้ชม ไปไปไปเข้ากับเบคอนคนนี้กันนะท่านผู้ชม yes sir รออีกคนนึงนะครับ หรือไม่หรือไปก็แบบอย่างนี้ก็ได้นะ สามคนก็ได้อยู่ ว้าย ว้าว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 โอเคไปกันเลยดีกว่า ว้าว ซื้ออะไรดีครับท่านผู้ชม แน่นอน ไฟฉายท่านผู้ชมเพราะผม เป็นคนกลัวความมืดนะท่านผู้ชม แล้วก็ขออภัยที่มีเสียงรบกวนด้วยนะครับท่านผู้ชม โอเคไปเลย ก่อนเอากุญแจต้อง ต้องอะไรนะ เราแป๊บนึงเดี๋ยวขอคุยของ ว้า อ่ะ บายบายบาย แต่ไม่รู้จะพูดอะไรดีครับท่านผู้ชม ผมมันโหดเกินไปนะท่านผู้ชม ล้อเล่น โอเคไป ห้องที่สี่นะครับท่านผู้ชม เราไม่ต้องเอาของเยอะใช่ไหมแต่เราต้องการแบตเตอรี่นะครับท่านผู้ชม มีประโยชน์ เดี๋ยว ประตูเปิดเองนะครับท่านผู้ชม เนี่ยนิสัยไม่ดีเลยท่านผู้ชม เนี่ยผมเนี่ยนิสัยไม่ดีไปขโมยของคนอื่นเนี่ยมีของอีกแล้วเอาของอีก เออ แล้วประตูอยู่ไหนเนี่ย ตามเพื่อนไป เดินแบบ moonwalk นะครับ พอ เจอท่อ เจอท่อต้องเป็น impostor นะครับท่านผู้ชม แต่เสียดายไม่มีมีดนะครับท่านผู้ชมเงี้ยฆ่าคนได้ไปแล้ว เฮ้ย ใจหมด ไอตัวนี้ต้องห้ามมองใช่ไหมครับท่านผู้ชม บอกผมหน่อย ห้ามมองจริงด้วย ไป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  มีของอะไรไหมโอ้ไฟ เอาไป แย่งเพื่อนนะครับท่านผู้ชม แพ้แน่นอนครับ ผมนี่แหละแพ้แน่นอนครับท่านผู้ชม ไปไปไป โอ้ยช้าจังเลยเนี่ยผมเนี่ยช้าจังเลย ไหนดูดิเอ้ยมี lockpick เอามาเลย แย่งของ แย่งขโมยของเพื่อนนะครับนิสัยไม่ดีเลยครับท่านผู้ชมอย่าไปทำตามนะครับ มา puzzle โอ้จังเปิดซัก puzzle มีที่ซ่อนอยู่ เปิดเร็ว โอ้ลืม เพื่อนเพื่อน โอ้ my god ต้องมีตัวอะไรแน่ๆเลย ไม่ เพื่อนมาเฮ้ยเพื่อนเพื่อนรอดได้ไงนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมช่วยบอกหน่อยนะครับทำไมเพื่อนถึงรอดในทั้งที่ไม่ได้ซ่อนอยู่ในนี้นะครับมันมีวิธีที่เราจะสามารถ รู้ได้ไหมว่ากุญแจมันอยู่ลิ้นชักไหนอะ ผมไม่รู้เลยนะเนี่ย เขาทำกันยังไง และดูเงินผมอย่างร่ำรวยเลยครับถึงร้อยแปดสิบแปดนะครับโอ้อย่างรวย แล้วทำไมผมไม่ใช้พิกล็อกอะ เป็นคน ผมเป็นคนโลภนะครับท่านผู้ชมอย่าทำตามนะครับคนแบบนี้นิสัยไม่ดีนะครับท่านผู้ชม กุญแจอยู่ไหนเนี่ย เอ้า กุญแจอยู่ตรงนี้ป่ะ กุญแจอยู่ไหนเนี่ย ไม่สนใจละอ่ะใช้พิกล็อกไปเลย นะไหนใช้พิกล็อกไปแล้วเอาของมาเลย วิตามิน โอเคเลย เอ้ยกุญแจยังไม่ได้เลย ไปห้องที่สิบแปด ทางยาว เฮ้ยไม่ใช่ทางมืด พูดอะไรเนี่ยไม่เข้าใจเลย ไปกันต่อ แล้วหมดนี้ไม่น่ามีอะไรนะ ห้องที่ยี่สิบสามนะครับ โอ้มีตัวอะไรมาเนี่ย ไม่น่ารอดอ่ะเออจริงด้วยไม่น่ารอด เออก็น่าเศร้านะครับท่านผู้ชมที่เขาเอาชีวิตรอดไม่ได้ ไม่แถมไปแย่งตู้คนอื่นอีกผมนี่นิสัยไม่ดีเลยเนี่ย นี่แหละครับมี มีคนจ้องจะเล่นผมอยู่นะครับท่านผู้ชม เขาจ้องจะเล่นคุณนะครับท่านผู้ชม ไปโอ้ยมืดอีก ซวยชะมัดเลย มาโอ้ยก็จะเปิดไฟฉายทำไมเนี่ยเปลืองถ่าน ได้เวลา ของนักวิ่งมาราธอนนะครับวิ่งแบบไม่หยุดนะครับท่านผู้ชม ตายตายไปซะ เนี่ยผมตายแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็ตายเองแหละ เว้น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  เว้นเว้นเว้น โอ้ยประตูดูยากจังเลยเนี่ย ท่านผู้ชมทำไมประตูดูยากจังเลยถามจริงเหรอ เพื่อนรอดไหมเนี่ยถามจริง ไม่สนใจเพื่อนแล้วสนใจตัวเองก่อน เฮ้ยเฮ้ยเจอของดีท่านผู้ชม มาดีเลย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเอาไปเลย มาเดี๋ยวเราไขกุญแจเอง ไม่มีอะไรเนาะโอเคไปกันต่อ ขี้เกียจหาของนะครับท่านผู้ชม อยากจบเกมไวๆเลยเนาะ โอ้ my god ตัวอะไรนะครับท่านผู้ชม What is that เธอมาเราอีกแล้วเซ็ง มาเอาของหน่อย ยังจะเอาของอีกนี่โลภมากจังเลย ไปเร็ว มีของไหมไม่มีอีกโอ้เซ็ง ดูของก่อนมีของไหม ไม่มีแล้ว โอ้เซ็งอีกแล้ว ตัวอะไรครับท่านผู้ชม แล้วมันมาได้ไงโอ้ย คนที่สายไม่ดีชอบดัก แล้วประตูมันอยู่ตรงไหนเนี่ย เอา เอาประตูไปอยู่ตรงนั้นได้ไง เอาแล้วไฟจะ อะไรของมันเนี่ย โอ้สวยซ้ำสวยสอง เจอ เจอ เจอตัวฟ้าแล้วเจอตัว ตัวบักบักแล้วยังเจอไฟดับสองรอบอีก แล้วมันทำไมมันจะแหลกอะไรขนาดนั้น ก็นั่นแหละท่านผู้ชมคือหลังจาก ห้องที่ห้าสิบเนี่ยผมก็ ตายนะครับและไม่ใช่แค่ตายด้วยนะถ้าตายผมก็ยังจะอัดต่อนะแต่ว่า ไอ้นี่เนี่ย ผม เมมไม่พอ นั่นแหละก็อัดคลิปได้แค่นี้แหละแต่คลิปนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย